พยายามจะดึงให้มันเกี่ยวข้องกันให้ได้อะนะ อ่า แล้วคนอื่นทำไมไม่มีคนที่เขาทะเลาะเบาะแว้งกัน เออ อันนั้นมันน่าสงสัยมากกว่า ถูกไหม อ่า เราต้องคุยกันตรงนั้น เออ ถ้าคิดว่าจะคุยเรื่องความจริง มันต้องคุยกันตรงนั้น ก่อนที่จะเกิดเรื่องนะครับ แอดไม่รู้ว่ามันกี่วันนะนะ ที่เขาเล่าให้ฟังเนี่ย เกิดเรื่องก็คือมีคน อ่า ไปที่บ้านแล้วเกิดเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันอย่างรุนแรงเลยนะ คำว่ารุนแรงไม่รุนแรงก็โต้เถียงกันน่ะ อ่า นะ โต้เถียงกันก็เหมือนกับ อ่า โต้เถียงไม่พอใจกันเรื่องเงินทองทองนี่แหละ เอฟ ซี นะ เรื่องเงินทองเนี่ย เอ่อ ทะเลาะกัน โอ้โห เอาเป็นเอาตายอ่ะ แล้วตรงนั้นมันไม่น่า มันไม่น่าเป็นมูลเหตุ มันน่าจะโอเคกว่าหรือเปล่า มูลเหตุแบบนั้นน่ะ มันน่าจะโอเคกว่าไหม คือก่อน ก่อนวันน่ะ แล้วเกิดการโต้เถียง เกิดการทะเลาะกันเนี่ย อันนี้มันน่าจะเป็นมูลเหตุกว่าไหม เออ อย่าไปเอาอันนู้นมานะครับ อันนู้นประวัติของเขานู่นนี่นั่นน่ะ นะ แอดก็เห็นเขาเป็นคนชาวบ้านธรรมดาทั่วไป เออ ที่เราสืบมานะ แอดว่านะ ที่ผ่านมาสืบมาว่าเขา อ่า ทำอะไรยังไงนะ มันก็ไม่ได้เห็นมีอะไร แอดไปถามชาวบ้านเขาแล้ว ใครบ้านก็จะรู้ดี เอฟ ซี จะไปอ้างว่า เอ้ย นั่นไงเขาบ้านไม่มีจะอยู่นู่นนี่นั่นเห็นไหม มันเกี่ยวกันไหมล่ะ ถามหน่อย เออ มันก็ไม่เกี่ยวกัน แล้วเอาพูดง่ายๆที่ ที่ออกมาน่ะนะครับ เอฟ ซี นะ ที่ออกมา ที่เขาออกมาอยู่ตรงเนี้ย เพราะสาเหตุอะไร อ่า เห็นไหม เราก็ต้องถามว่าเพราะสาเหตุอะไร เพราะว่าเขาอยู่ในนั้นไม่ได้ เออ เขาไม่ให้อยู่ เขาอยู่ในนั้นไม่ได้ เขาอยู่ใน อ่า ในบ้านตรงนั้นไม่ได้ เพราะอะไร เขาไม่ให้อยู่ เออ อาจจะมีการ อ่า ไม่ชอบด้วยอะไรก็แล้วแต่ แต่เขาไม่อยู่ แต่มันก็ไม่ได้มีอะไรหรอก เขาอึดอัดอะ นะ เอาบอกตรงนะ ถ้าเป็นแอด แอดก็ไม่อยู่หรอก ถ้าจะให้ไปอยู่รวมกันน่ะนะครับ อยู่รวมกันอย่างเงี้ย อ่า สักสองครอบครัว สามครอบครัวแล้วอยู่รวมกันน่ะ นะ เป็นสักสองครอบครัว สามครอบครัวเลยอยู่รวมกัน เป็นบ้านหลังเดียวกัน เอฟ ซี ลองคิดดูซิว่ามันอึดอัดแค่ไหน เออ การที่จะเป็น เป็นเขยที่จะไปอยู่เนี่ย เอฟ ซี อ่า แล้วนอนตื่นสายก็ไม่ได้ เราต้องตื่นเช้าอยู่ตลอดเวลา ต้องขยันทำนู่นทำนี่เพราะอะไร ให้เขาเห็น เออ จะไปนอนก้นโดงนะบ้านคนอื่น มันก็ดูน่าเกลียดถูกไหม แต่ถ้าเขามาอยู่บ้านตัวเองเนี่ย เขาจะทำยังไงก็ได้ นอนตื่นสายหรือนอนตื่นเช้าก็แล้วแต่ เขาก็ทำได้ เพราะอะไร เออ มัน มันเป็นบ้านของเขาไง เนี่ย ตรงนี้ต่างหากเนี่ย เออ ตรงนี้ต่างหาก เออใครจะทำไงเนี่ยมันเป็นเป็นเป็นที่ของเราถูกไหมเป็นบ้านเราแล้วเราหามาด้วยน้ำพักน้ำแรงอย่างเงี้ย ว่ามัน work ที่สุดแล้วแอดว่าไม่มีใครมาตำหนิมาว่าได้เขาจะมาอ้างบอกว่านี่ไง เออ อ่าที่ออกมาก็เพราะอะไรยังไงแอดรู้นะเรื่องนี้ เอฟ ซี นะแอดรู้มาก่อนนะว่าที่เขาออกมาเนี่ยมันมีสาเหตุอยู่แต่ก็ไม่ได้ทะเลาะอะไรกันนะที่เขาอยากเขาอยากจะออกมา อยากอยากจะออกมาเพื่อ มันอาจจะพูดง่ายๆว่ามัน อยู่อยู่รวมกันแล้วมันไม่ work อยู่รวมกันแล้วมันอาจเกิดความเกรงใจกันแล้วก็อาจจะไม่ ไม่ชอบกันคือแกเป็นคนที่พูดง่ายๆนะ แกอาจจะเป็นจนน่ะ ไม่ค่อยมีตังค์อะไรประมาณนี้นะเขาก็เลยตัดความรำคาญเข้าสู้เขาออกมาอยู่ข้างนอกเลยดีกว่า อ่า ใช่ที่ดีต่อกันอันนี้อันนี้เข้าใจเลยแอดแอดรู้นะครับเรื่องนี้แอดรู้รู้อยู่แต่แอดไม่อยากจะไปพูดเยอะหรอกเพราะว่ามันเป็นเรื่องครอบครัวเขา อ่าแต่แอดฟังจากไอ้ฟังจากเขาเอามาเล่าย้อนหลังเอามาเนี่ยคือรี อ่าเอามารีรีใหม่เนี่ยนะครับ เออซึ่ง เขาพูดมาเนี่ยมันไม่ค่อยตรงอ่ะ เออแอดต้องพูดอย่างนี้นะมันไม่ตรง เออจะไปอ้างว่า เออเขากักขังเด็กอย่างเงี้ยเออทำ ทำร้ายเด็กกักขังมันไม่ใช่ เออมันไม่ได้มีผลอะไรถามว่าจะไปเกี่ยวอะไรกับทางนู้น เกี่ยวกับเด็กทางนู้นได้ไหมมันไม่เกี่ยว เออไม่เกี่ยว เขาอาจจะไอ ลงโทษอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้เกี่ยวกันนะถูกไหม เอาคุณสุริกัญญานะครับสวัสดีครับผม อ่าจับผิดใช่เขาจับผิดทุกเรื่องแอดไม่เข้าใจเขาเหมือนกันแต่ฟังแล้วมันไม่เข้าไงเราต้องเอาณปัจจุบันเออเอาณปัจจุบันสัก หนึ่งสัปดาห์สองสัปดาห์มาเนี่ยอันนี้เขาเล่นเป็นสิบยี่สิบปีนะ <laughs> ฮะ มันไม่เกี่ยวนะสิบยี่สิบปีเนี่ยย้อนหลังไปอีกยี่สิบปีอย่างเงี้ยจะบ้าหรือเปล่ามันไม่ใช่ มันไม่ใช่นิสัย เออนิสัยมันก็ไม่เกี่ยวแล้วเวลามันก็ไม่ได้กันอีกต่างหาก เอฟ ซี เอฟพูดเลยเวลาคนละเรื่องเลย เออมันไม่เกี่ยวกันแล้วก็ก่อนหน้านั้นอ่าสักเอาง่ายๆเอาแค่สักสัปดาห์หนึ่งก็พอ ย้อนหลังไป ก่อนเกิดเหตุสักสัปดาห์หนึ่งอ่ามีอะไรบ้างเออแล้วดูตรงนี้ มันมีมูลเหตุอะไรบ้าง ไม่มีมีแต่แอดได้ข่าวว่าเขามีปัญหากับคนภายนอกที่เข้ามา อาจจะเรื่องเงินเรื่องทองมาทะเลาะเบาะแว้งกัน อ่าที่บ้าน ที่หน้าบ้านเขา ถามว่าชาวบ้านเขารู้ไม่รู้ เขาก็พูดกันอยู่นะครับ เออว่าทะเลาะกันเสียงดังเลยเออเรื่องเงินเรื่องทองอันนี้มันพอจะเป็นมูลเหตุได้ไหมล่ะเอาว่า เออซึ่งไม่เกี่ยวกับนี่เลย เออไม่เกี่ยวกับแกเลยแล้วแล้วจะมาพูดทำไมไม่เข้าใจ เออ พอพูดทำไม ไม่ ไม่ ไม่เห็นจะเข้าท่า คุณย้อนหลังไป ยี่สิบ ปี สิบ ปี ยี่สิบ ปีย้อนหลังไป แล้วถามว่าย้อนหลังไปได้อะไรมาบ้าง จะเอาอุปนิสัยใจคอนะ เอามาตัดสินกันมันได้นะ มันไม่ได้นะ มันไม่เกี่ยวกันนะ อ้าว คนบ้าอาจจะไม่ได้ฆ่าคนก็ได้ อ่ะ เราพูดแค่นี้ ถูกไหม เออ มันต้องเห็นจะๆ นั่นคือหลักฐานชัดเจนก็คือเห็นจะๆ อย่าไปอุปมาอุปไมยขึ้นมา เออ สมมุติฐานขึ้นมาอย่างงี้มันไม่ได้ เออ คิดว่าเขาเป็นแบบนั้น แล้วเขาคิดว่าเขาจะทำเรื่องที่มันผิด มันไม่ใช่ เออ ใช่สิ ถูกไหม แอดก็คิดเหมือนกัน ยังคิดเลยว่า ใช่ เขาคิดอยู่ แอด แอดก็รู้ ขนาดเพื่อนเขาน่ะ เพื่อนเขาแท้ๆ เขายัง เขายังไม่คิดเลย เออ เขายังไม่คิดเลย แล้วยิ่งรู้อุปนิสัยใจคอนี่ โอ้โห ไม่ต้องเลิกคุยกันเลย <coughs> เออ เออ เราต้องคิดใหม่อ่ะ ถูกไหม เออ เราคิดภาพรวมแล้วเนี่ย โอ้โห ใคร ใครที่เลวกว่ากันวะเนี่ย <laughs> เออ คิดภาพรวมแล้ว เฮ้ย ใครที่เลวกว่ากันวะเนี่ย เออ เราต้องคิดอย่างนั้นเลยอะ เพราะอะไร ก็เอา เอ้า มันเขาเป็นคนอย่างนั้น เออ เป็นคนที่ไม่แน่นอน เป็นคนที่ไม่จริงจัง เป็นคนที่ ที่ผิดทุกอย่างนะ ก็เพื่อนเขายังแฉออกมาว่า เออ ผิดอะไรบ้าง โอ้โห นับไม่ไหวเลยเรื่องคำว่าผิด คำที่มันไม่ถูกต้องเนี่ย คือทุกอย่าง เออ ทุกอย่าง เอา แล้วเราจะเชื่อเขาได้ยังไง เวลาคำพูดของเขาเราเชื่อได้ไหม ไม่ได้ ไม่ได้ เขา เขา เขาเป็นจอม อ่า จอมที่ว่าพูดอย่างเงี้ยว่าเขาเป็นคนที่พูดไม่ตรงอ่ะ อ่า พูดตรงแล้วมันไม่แน่นอน ที่ผ่านมามันเป็นอย่างนั้น ความน่าเชื่อถือในคำพูดมันเลยเชื่อถือไม่ได้ แล้วจะมาอ้างพูดอย่างงู้นอย่างนี้ เล่านิทงนิทานขึ้นมาเนี่ยมันไม่ใช่ ฟังแล้วมันก็ไม่เข้าอ่ะ ไปย้อนหลังไปยี่สิบปีเนี่ย มันตัดสินคนได้ไหมล่ะ อ่า ตัดสินคนได้ไหม ไม่ได้ <laughs> เออ มันไม่เกี่ยวกันนะครับ เราเอาแค่ เอาไม่ต้องเอามาก เอาแค่สัก เอาแค่สักสัปดาห์หรือสองสัปดาห์ เอาแค่นี้ก็พอ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น อย่าไปเอาชีวิตประจำวันเขา อย่าไปเอา อ่า การทำงานเขาหรือวิถีชีวิตเขาแต่ละวันเอามา เอามาคำนวณ เอามาหาข้อพิรุธเนี่ยมันไม่ใช่ มันคนละอย่างกัน ถูกไหม เราต้องเอาณปัจจุบันนะว่ามันเกิดอะไรขึ้น คุณมีปัญหากันไหม ทะเลาะเบาะแว้งกันหรือเปล่า เออ ยืมเงินกันไหม อ่ะ ตรงเนี้ย มันเอามาเป็นหลักฐานได้ ตรงเนี้ยว่า เออ มัน เออ มันก็สมเหตุสมผลไว้ อะไรอย่างเงี้ย เออ คนทำไปเฝ้ารากมะม่วงแล้วใช่ไหม ก็นั่นแหละ แอดถามว่าแอดก็ได้ข่าวมา ได้ข่าว แล้วทำไม ทำไมเขาไม่ไปสอบทางนู้นอ่ะ เออ เราก็ต้องถามทำไมไม่ไปสอบทางนู้น เออ ทำไมมา มาทางนี้ทำไม ถูกไหม อันนี้มันไม่เข้าเลย อย่าไปอ้าง อ้างยังไงมันก็ไม่เข้าอยู่ดี หลักฐานที่แน่นอนก็คือ หลักฐานก็คือหลักวิทยาศาสตร์ หลักฐานที่มันเป็นนิติวิทยาศาสตร์ หรือมันเป็นหลักฐานที่มันเป็น อ่า แนวทางที่มันเป็นวิทยาศาสตร์ที่มันสามารถจะพิสูจน์ได้ ไม่ใช่ว่าคิดเอง เออ ประมาณการขึ้นมาเอง อย่างเงี้ยมันไม่ใช่ ถ้าคิดอย่างนี้ก็พินาศแล้ว งานนี้ งานนี้บันเทิงนะพินาศ <laughs> เออ ไม่ได้ใครก็อย่าได้แล้ว โอ้โห มันไม่ได้ดูตัวภาพตัวเองเลย ถ้าคิดอย่างนั้น เขาใครเขาจะไปหลง เออ ใครก็จะไปให้รักนะ นะ อย่าไปพูดเสียหมดนะ ถ้าพูดอย่างนั้น แอดว่า เออ ไม่เข้าใจครับ เขาคิดกันยังไง แอดไม่รู้อะ แต่เวลาดูคำพูดของเขาสิ เขาพยายามจะน้าวโน้มให้คนอื่นเขาเห็นว่า เออ มีความผิดจริงๆ แอดฟังแล้ว ตรงไหน เออ เราก็ต้องถามตรงไหน ณ ปัจจุบันนะ ตรงไหนยังไง มันผิดตรงไหนยังไง ไม่มี ไม่เข้าเลยสักแก๊ปสักอย่าง ไม่เข้าข้อสักอย่าง เออ ถ้ามันเข้านะ แล้วเห็น เห็นหลักฐานมันจังๆนะ อันเนี้ยเราก็ไม่ ไม่ต้องพูดเลย ก็จบไปเลย แต่ แต่ที่ผ่านมามันไม่ได้ไง มันไม่ใช่ไง เอฟ ซี เออ ที่ผ่านมาที่เราอยู่ ที่เรารู้กันเนี่ย เออ ที่ผ่านมาเนี่ย ยังไม่เห็นอะไรที่มันจะชัดเจนสักอย่าง เออ คนเห็นไหม ถามว่าคนเห็น ไม่เห็น มีแต่เขาจินตนาการเอาเองทั้งนั้น นะ จินตนาการเอาเองนั้น อืม อยากได้ผลงาน อันนั้นน่ะ อันนั้นมันแน่นอนอยู่แล้ว เพราะว่าอะไร เพราะว่าลูกพี่เขามา เขาฟันธงไง ถูกไหม ถามว่ามันผิดไหม ผิด เออ ลูกพี่ใหญ่เข้ามา เขาก็ฟันธงว่า เฮ้ย อย่างนี้มันต้องมีคนพาไปแน่นอน เห็นไหม นั่นคือลูกพี่ใหญ่ เออ เข้ามาเขาฟันธง แล้วลูกน้อง ลูกน้องทำงาน แล้วก็จะทำยังไง เขาก็ต้องหา หาคนที่พาไปสิว่าใครว่าเป็นคนพาไป เออ อะ ผลน่ะ ผลของแพทย์ยังไม่ออก ไปฟันธงอย่างนั้นได้ไหม ไม่ได้ มันต้องรอให้ผลออกก่อน ถูกไหม แต่อันนี้เขาฟันไปก่อนเลย <laughs> เออ เขาฟันไปก่อนเลยว่า เฮ้ย มันน่าจะเป็นอย่างนี้นะ มันน่าจะมีคนพาไปนะ อ่า แต่เขายังไม่ดูเลยว่าผล ผลออกมาหรือยัง ยัง อ่า ผลกว่าจะออกมาเป็นเดือนน่ะ เอฟ ซี เป็นเดือนเดือนน่ะ เออ สวัสดีครับผมกันนิกานะครับ เป็นเดือนเดือนน่ะ อืม แอดถึงเชื่อไง เฮ้ย หมามันมา แอด แอดถึงเชื่อไง เอฟ ซี นะ แอดถึงเชื่อว่ามัน มันไม่น่าจะใช่อ่ะ พูดง่ายๆยังไงก็ไม่ใช่ ที่ผ่านมา คุณพุทธ นะครับ คุณพุทธานะครับ สวัสดีครับผม ทักทายกันนะครับ เอฟ ซี เนาะ ยังไงก็กดไลค์แอดด้วยนะครับผม นี่แหละ แล้วยิ่งมาพูดอย่างเงี้ยนะ ยิ่งพูดยิ่ง เอาพูดง่าย ยิ่งพูดเยอะเขาก็เกลียดเยอะอะ <laughs> นะ เออ คำพูดนะ ยิ่งพูดเยอะเขาก็เกลียดเยอะ เออ พูด พูดเข้าข้างตัวเองอะ เอฟ ซี เออ มันเหตุผลมันยังฟังไม่ได้เลย คนอื่นเขายังไม่วิเคราะห์แบบนี้ เออ ก็ไม่ใช่แล้วใช่ไหม ใช่ครับผม อันนั้นมันก็เป็นอีก อีกอันหนึ่งที่เขา ที่เขาพูดโกหก เออ แล้วขนาดเพื่อนเขายังบอกว่า มันยังไม่ร้องไห้เลย เขาว่างั้น เพื่อนเขาพูดนะ เออ ขนาด อ่า เกิดเรื่องเกิดราวเนี่ยมันยังไม่เสียใจเลย <laughs> ยังสารวนอยู่กับโทรศัพท์ สารวนอยู่กับโทรศัพท์ เขาว่างั้น ไม่รู้ว่าไปดูอะไรโทรศัพท์ เออ เห็นไหม จริงๆคนเราเนี่ยมัน มัน มันมี อ่า ข้อพิรุธถามว่า เอาง่ายๆ ข้อพิรุธเนี่ย ถามว่า อ่า ทางเราเนี่ย มีข้อพิรุธเยอะไหม แอดที่แอดดูแล้วมันไม่มีนะ เออ ไม่มี แต่ถ้าย้อนกลับไปอีกฝั่งละ มีไหม โอ้โห ไม่รู้จะพูดยังไง เยอะมาก ยิ่งมา ยิ่งมาแสดงตัวแบบนั้น ยิ่งไปกันใหญ่เลย เอฟ ซี นะ ตามหลัก ตามหลักแล้วเนี่ย คนทั่วไปเนี่ย เขาจะไม่โต้แย้ง จะไม่เถียง จะไม่พูด จะไม่อะไรเลย เขาจะเฉยๆ อยู่เงียบๆ เออ แต่นี่ใส่ทุกดอก สวนทุกดอก ใส่ทุกดอก เอฟ ซี เออ มี มีเห็นแย้งอยู่ตลอดเวลา